ผมจะนำมาเสนอนำเสนอสิ่งประดิษฐ์ด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อด้านการเกษตร เครื่องตัดต้นสโหนซึ่งสิ่งประดิษฐ์นี้ได้ออกแบบมาเพื่อตอบสนองความต้องการของชุมชน และอุตสาหกรรมการเกษตร เพื่อให้สามารถนำไปใช้จริงได้ในชุมชนและวิสาหกิจชุมชนครับ ด้านแนวคิดการสร้างเครื่องตัดต้นสโหนนี้ เพื่อเพื่อลดเวลาเพื่อลดระยะเวลาในการเตรียมวัสดุอุปกรณ์ในการทำดอกไม้ประดิษฐ์ซึ่งเป็นอาชีพที่พบได้มากในชุมชนบ้านกดอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เราจึงได้ทำการออกแบบเครื่องนี้โดยใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมที่ทำให้การตัดต้นสโหนนั้น เป็นไปอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ แถมยังลดระยะ แถมยังลดความเหน็ดเหนื่อยของผู้ใช้งานครับ
สำหรับโดยตัวเครื่องนะครับ การออกแบบเราจะคำนึงถึงความปลอดภัยในการใช้งาน ความรวดเร็วในการใช้งาน แล้ว ความรวดเร็วในการใช้งานครับ แล้วก็ ลดความไม่สม่ำเสมอจากการตัดด้วยมือครับ ครับสำหรับด้านตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องนี้สามารถทำงานได้อย่างรวดเร็ว ลดระยะเวลาในการทำงานได้ ลดระยะในการลดระยะเวลาในการทำงานครับ ช่วยสร้างความปลอดภัยในการทำงาน และลดความไม่สม่ำเสมอในการตัดด้วยมือครับค่ะสำหรับด้านประสิทธิภาพนะครับ จากการทดลองการตัดภายในระยะเวลา สามสิบ นาทีเพราะว่าตัวเครื่องสามารถตัดสโหนได้ถึง หกร้อยสี่สิบหก ท่อนครับ และมีท่อนที่เสียหายเพียง สี่ ท่อนครับ ซึ่งเทียบเป็นอัตราความเสียหายที่เล็กน้อยครับ และจากการใช้งานจริงของผู้ใช้งานครับ จากการนำไปทดลองใช้งานจริง ในสามครัวเรือนของชุมชนที่มีการทำสโหนครับ เพราะว่าในการในแบบประเมินของการใช้งานอยู่ในแบบอยู่ในระดับที่ดีมากด้วยครับ ครับ เพื่อเริ่มการทำงานของตัวเครื่องนะครับ ครับสำหรับขั้นต่อไปขั้นตอนการตัดต้นสโหนนะครับ เดี๋ยวเพื่อนจะเป็นคนสาธิตให้ดูครับ ครับหากเราต้องการหยุดการทำงานให้เรากด push button switch สีแดงเพื่อเป็นการหยุดการทำงานครับ
เอ่อทำไมต้องท่อนยาวเท่านี้
เพราะว่า ท่อนหนึ่งท่อนขนาดนี้เป็นขนาดที่ทางบ้านได้มา request ครับ โดยหนึ่งท่อนนี้สามารถทำสโหนปอนด์นี้ ได้สองปอนด์ครับ พอดีครับ จะทำให้มีดอกได้สี่ดอกครับ มีดอกไม้สี่ดอกพอดีครับ
อ๋อเอาสโหนเพื่อมาทำดอกไม้นะ
ใช่ครับ
จะทำอย่างอื่นได้ไหมสโหน
ส่วนมากนิยมทำเป็นดอกไม้ประดิษฐ์ครับ แล้วก็ลำตัวดอกไม้ตัวดอกสโหนเองจะทำเป็นของกินครับ
อืม
ตัวดอกของลำต้นเอง
ถ้าใช้คนตัดใช้เวลาเท่าไหร่
ถ้าใช้คนตัด ถ้าใช้คนตัดจากการทดลอง สามสิบนาทีนะครับ ใช้เพื่อนผมตัดนะครับ เราตัดได้เพียง สามร้อย ท่อนครับ อันนี้คือใช้แบบเร็วๆแล้วนะครับ แบบสามคนตัดนะครับ
อืม
ครับ ต่อไปนะครับ
ครับ
เราจะ พูดถึงระบบความปลอดภัยโดยการใช้ Emergency Switch กันนะครับ หากเครื่องมีการทำงานและกด Emergency Switch หากเรากดสตาร์ทเครื่องอีกรอบตัวเครื่องจะไม่สามารถทำงานได้นะครับ ต้องคลาย Emergency Switch ก่อนเริ่มการเริ่มการทำงานครับ ครับสำหรับระบบครับต่อไปครับสำหรับระบบความปลอดภัยของตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องจะประกอบไปด้วย ระบบ ground circuit เบรกเกอร์ขนาด สิบ แอมป์หนึ่งตัวครับ แล้วก็ระบบป้องกันกระแสโหลดมอเตอร์คือ โหลด ห้า แอมป์เช่นกันครับ ต่อไปผมจะการป้องกันการป้องกันอันตรายของผู้ใช้งานนะครับ เราจะมี micro switch เพื่อป้องกัน เพื่อป้องกันเมื่อมีการเปิดฝาและตัวเครื่องทำงานอยู่ครับ เมื่อทำการเปิดฝา micro switch จะเป็นตัวตัด วงจรเพื่อให้เครื่องหยุดการทำงานทันทีครับ และหากเราเปิดวงจรอีกครั้งขนาดฝาเปิดอยู่ เครื่องก็จะไม่ทำงานครับ ครับสำหรับต่อไปผมจะมา หลังจากที่เราตัดต้นสนนะครับ เราจะเอานำต้นสนนี้ ไปต่อยอดในการทำเป็นดอกไม้ประดิษฐ์ครับ ขออนุญาตอธิบายขั้นตอนการทำดอกไม้ประดิษฐ์นะครับ ตัวขั้นตอนแรกเราได้ ปอนสโหนนี้มานะครับ เราทำการเข้าสู่เครื่องจักรอีกเครื่องหนึ่งเป็นเครื่องเรียกว่าเครื่องฝานครับ ฝานให้มันกลายเป็นแผ่นอย่างนี้นะครับ เมื่อเราการทำเป็นแผ่นนี้นะครับ เราก็จะทำการม้วนเป็นปอนครับ ได้ปอนลักษณะอย่างนี้นะครับ จากนั้นเราทำการตัดแล้วใช้มีดตกแต่งลวดลายครับ ออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เมื่อเราตกแต่งลวดลายเสร็จแล้วนะครับ เราจะทำการใช้มีดตัดอีกหนึ่งที แล้วก็ใช้ด้ายหรือเอ็น บานออกมาให้กลายเป็นดอกไม้ในรูปแบบต่างๆครับ ซึ่งลักษณะของดอกไม้จะแตกต่างกันไปตามลักษณะของ ของงานต่างๆครับ หรือผู้ต้องหรือผู้ที่ต้องการดอกไม้ต่างๆครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นงานมงคล ดอกไม้พวกนี้ก็จะกลายเป็นดอกไม้ที่ระลึกหรือเป็นช่อดอกไม้ใหญ่ๆ ครับสำหรับงานอาวมงคลก็จะอย่างเช่น เป็นทำเป็นดอกไม้จันทน์ครับ
ใบตัดต้องรับไหมหนึ่ง
อะไรนะครับ
ใบตัดไม่ต้องรับ
ใบตัด ต้องมีการผ่านบ้างครับ เพราะว่าถ้าเกิดอากาศชื้นใบจะเกิดสนิมได้ครับ
ส่วนมากในกรณีของที่ต้นสโหนติดใบมีดก็เพราะว่าเป็นเพราะว่าความชื้นนะครับ ในการทำจริงๆ คือจะอยู่ที่อากาศที่อุณหภูมิปกติครับ อันนี้จะเกิดจากความชื้นเลยทำให้ต้นสโหนนั้นมีความเหนียวตัวครับ
สนม
เราแก้ไขไม่ได้หรอกครับ มันความชื้นไปตากให้หมด
อ่า ในกรณีนี้คือต้นสโหนจะผ่านการตากแดดมาแล้วเลยครับ จนแห้งแล้วครับ
ถ้าอยู่ถ้าอยู่ในสภาวะปกติก็คือผมจะตากแดดไว้ครับ
ก็ยัง
อันนี้คือมันมีอากาศเย็นอยู่ด้วยครับเลยทำให้
มีดมันมีข้อผิดพลาดมีผลไม่แตก ถ้าใบมีดไม่คมมีผลต่อการไปทำแผ่น
มีถ้าใบมีดไม่คมมีผลครับ
ถ้าอย่างนี้